มีกระแสเกินในตัวมอเตอร์นะครับ Overload ก็จะตัดการทำงานของ Magnetic นะครับ เราจะไม่สามารถกด Push Button Start ได้นะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการต่อวงจรสตาร์ทมอเตอร์โดยตรง Direct Online หากชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ Switching จะแปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี Magnetic Contactor Overload Relay Push Button Stop และ Push Button Start นะครับ ขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัด ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ ต่อไปเรามาดูวงจรการต่อใช้งานกันก่อนนะครับ จุดนี้นะครับข้างบนก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ บวก ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี จุดนี้นะครับจะเป็นบวก ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นขั้วลบ ลบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ วงจรควบคุมนะครับ จะใช้เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ส่วนวงจรกำลังนะครับ เราจะใช้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ หรือ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ก็ได้นะครับ จุดนี้นะครับ ออกจากขั้วบวกนะครับ ก็จะมาเข้า Overload Relay ก็จะมาเข้า Overload Relay นะครับ จะใช้หน้า Contact เอ็น ซี หมายเลข เก้าสิบห้า และหมายเลข เก้าสิบหก นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น Overload ขั้วบวกนะครับ จะมาเข้า Overload หมายเลข เก้าสิบห้า ออกจาก Overload นะครับ หมายเลข เก้าสิบหก ก็จะมาเข้า Push Button Stop จะใช้หน้า Contact เอ็น ซี นะครับสำหรับ Push Button Stop ออกจาก Push Button Stop นะครับ ก็จะมาเข้า Push Button Start จะใช้หน้า Contact เอ็น โอ นะครับ ออกจาก Push Button Start นะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ จะมาเข้าที่ เอ หนึ่ง นะครับ จุดนี้ก็จะเป็น Magnetic ออกจากแมกเนติกนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น เอ สอง นะครับ ครับ เข้าแมกเนติกก็จะเป็นบวก ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ออกจากแมกเนติกนะครับ ก็จะเป็นลบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ วงจรควบคุมนะครับ เป็นไฟ ดี ซี นะครับ เมื่อเรากด Push Button Start นะครับ แมกเนติกก็จะทำงาน เมื่อเราปล่อยมือออกจาก Push Button Start นะครับ แมกเนติกก็จะหยุดการทำงานนะครับ ทีนี้นะครับ เราอยากให้แมกเนติกค้างสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะเอาหน้า contact ของ แมกเนติกนะครับ มาต่อคร่อม Push Button Start เราจะใช้หน้า contact เอ็น โอ นะครับ จุดนี้นะครับจะเป็นหน้า contact เอ็น โอ จะเป็นหมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ นะครับ หน้า contact ของแมกเนติกนะครับ หมายเลข สิบสาม นะครับ ก็จะมาเข้าบน Push Button Start ส่วนหมายเลข สิบสี่ นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง Push Button Start เราเอาหน้า Contact ของ Magnetic นะครับ มาต่อคร่อม Push Button Start เมื่อเรากด Push Button Start Magnetic ก็จะทำงาน เมื่อเราปล่อยมือออกจาก Push Button Start นะครับ Magnetic ก็ยังค้างสถานะการทำงานอยู่นะครับ หยุดการทำงานของ Magnetic นะครับ โดยการกด Push Button Stop กด Push Button Start นะครับ Magnetic ก็จะทำงาน มอเตอร์ก็จะทำงาน เมื่อมีกระแสเกินในตัวมอเตอร์นะครับ Overload ก็จะตัดการทำงานของ Magnetic นะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดทำงาน หน้า contact ชุดนี้นะครับของ Overload ก็จะเปลี่ยนสถานะการทำงาน ต่อไปเรามาต่อวงจรใช้งานกันเลยนะครับ วงจรควบคุมก็จะเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี เราจะใช้ switching ตัวนี้นะครับ แปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ส่วน Magnetic Contactor นะครับ ก็จะใช้เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ครับ ตัว Magnetic นะครับ เอ หนึ่ง และ เอ สอง นะครับ จะใช้เป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ส่วนจุดนี้นะครับ จะเป็น contact การต่อใช้งานนะครับ เราจะเอาหน้า contact ชุดนี้นะครับ ไปต่อคร่อม Push Button Start เพื่อให้ Magnetic ค้างสถานะการทำงานนะครับ ก็จะเป็นหน้า Contact เอ็น โอ หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ นะครับ ส่วนการต่อใช้งานนะครับของวงจรกำลังนะครับ อาร์ เอส ที นะครับ ก็จะมาเข้า แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม นะครับ ของ Magnetic ออกจาก Magnetic นะครับ ก็จะมาเข้า Overload ออกจาก Overload นะครับ ที หนึ่ง ที สอง และ ที สาม นะครับ ก็จะไปเข้าตัวมอเตอร์ U V และ W นะครับ สายขั้วบวกนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ก็จะออกจาก switching นะครับ ก็จะมาเข้า Overload Relay นะครับ บวก ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ก็จะมาเข้า Overload Relay หมายเลข เก้าสิบห้า นะครับ จุดนี้นะครับ ออกจาก switching นะครับ switching ก็จะมี ขั้วลบและขั้วบวกนะครับ บวก ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ก็จะเป็นจุดนี้ ก็จะมาเข้า Overload Relay นะครับ จะมาเข้าหมายเลข เก้าสิบห้า ออกจาก Overload Relay นะครับ หมายเลข เก้าสิบหก จุดนี้นะครับ จะเป็นหมายเลข เก้าสิบหก หมายเลข เก้าสิบห้า และหมายเลข เก้าสิบหก ของ Overload Relay นะครับ จะเป็นหน้า Contact เอ็น ซี ออกจาก Overload Relay หมายเลข เก้าสิบหก ก็จะมาเข้า Push Button Stop หน้า Contact เอ็น ซี จุดนี้นะครับ ก็จะเป็น Push Button Stop ออกจาก Push Button Stop นะครับ ก็จะมาเข้า Push Button Start จุดนี้นะครับ จะเป็น Push Button Stop ก็จะมาเข้า Push Button Start ออกจาก Push Button Start ก็จะมาเข้าคอยของ Magnetic นะครับ เอ หนึ่ง Push Button Start นะครับ ใช้หน้า Contact เอ็น โอ Push Button Stop นะครับ ใช้หน้า Contact เอ็น ซี นะครับ ก็จะมาเข้า เอ หนึ่ง นะครับ คอยของ Magnetic นะครับ ออกจาก Magnetic นะครับ เอ สอง ก็จะมาเข้าลบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ ของ Switching ก็คือจุดนี้นะครับ ออกจาก Magnetic Contactor นะครับ ก็จะเป็น จุดนี้นะครับ จะเป็น เอ สอง ก็จะมาเข้าขั้วลบนะครับ จุดนี้นะครับ จะเป็นขั้วลบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี ทีนี้นะครับเราอยากจะให้ตัว Magnetic นะครับค้างสถานะการทำงานนะครับ เราก็จะเอาหน้า Contact ของอ่า Magnetic นะครับ มาต่อข้อม Push Button Start หน้า Contact ของ Magnetic นะครับ จะใช้หน้า Contact เอ็น โอ หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ หมายเลข สิบสาม และหมายเลข สิบสี่ นะครับ หน้า Contact เอ็น โอ หมายเลข สิบสาม นะครับ ก็จะมาเข้าบน Push Button Start จุดนี้นะครับจะเป็นหมายเลข สิบสาม หน้า Contact ของอ่า Magnetic นะครับ ก็จะมาเข้าบน Push Button Start ส่วนหมายเลข สิบสี่ นะครับ หน้า Contact ของ Magnetic นะครับ ก็จะมาเข้าล่าง Push Button Start หมายเลข สิบสี่ ก็จะมาเข้าล่าง Push Button Start หมายเลข สิบสี่ หน้า Contact ของ Magnetic ก็จะมาเข้าล่าง Push Button Start ตอนนี้เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะจ่ายไฟให้ตัว Switching นะครับ ก็จะเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี Line ก็จะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นสายลาย สายสีน้ำตาล สาย neutral นะครับ ก็จะเป็นสายสีฟ้านะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ จ่ายให้ตัว Switching ออกจาก Switching นะครับ ก็จะเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับสำหรับควบคุม Magnetic Contactor นะครับ ส่วนวงจรกำลังนะครับของ Magnetic นะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละท่านนะครับ ว่าจะไปควบคุมมอเตอร์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี หรือมอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ On Breaker เมื่อเรา On Breaker นะครับ ตัว Switching นะครับ ก็จะมีหลอดไฟนะครับ แสดงสถานะการทำงานอยู่นะครับ ว่าขณะนี้มีไฟจ่ายให้ตัว Switching นะครับ กด Push Button Start Magnetic ก็จะทำงานนะครับ เมื่อเราปล่อยมือออกจาก Push Button Start Magnetic ก็ยังค้างสถานะการทำงานอยู่นะครับ หยุดการทำงานของ Magnetic นะครับ ด้วยการกด Push Button Stop Start Magnetic ทำงาน หยุดการทำงานโดยการกด Push Button Stop ส่วนการต่อใช้งานนะครับสำหรับวงจรกำลังนะครับ สำหรับมอเตอร์ สาม เฟสนะครับ อาร์ เอส ที นะครับก็จะมาเข้าบน แมกเนติกนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง และ แอล สาม ออกจากแมกเนติกนะครับ ที หนึ่ง ที สอง และ ที สาม ก็จะมาเข้า overload ออกจาก overload นะครับ ที หนึ่ง ที สอง และ ที สาม ก็จะไปหาตัวมอเตอร์นะครับ ที หนึ่ง ก็จะไปเข้า U ที สอง ก็จะไปเข้า V ที สาม ก็จะไปเข้า W นะครับของตัวมอเตอร์ สินค้าจากแบรนด์โมนเดอร์ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็น Eaton และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัด ที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์ในการถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของ Eaton ก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ใต้ลิงก์วิดีโอคลิปนี้